สวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆ จารัตน์ครับ วันนี้ผมมาเยี่ยมเจ้าส้มลายกันหน่อย จอดอยู่ตรงนี้น่าจะ2 วันครับ จารชูไม่อยู่ครับ จารชูไป กลับบ้านครับ ไปฉีดวัคซีนครับ วันนี้เราจะลงงานแล้วเพราะว่าทางหัวหน้างานโทรมาแล้ว เดี๋ยวผมไปเช็ครถก่อน อู้ อ๋อ ดูกิ่งไม้เต็มเลย โอ้โห เจ้าส้มลายเรา สมบุกสมบันมากครับ ลุยป่า ฝ่า ลุยป่า ฝ่าฝน เก็บออกก่อนครับ วันนี้มีมือปืนรับจ้างมาครับ มาสมัครงานครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านมาชมว่าฝีมือไหม ลงงานวันแรกเลยของวันนี้ครับ สมัครงานวันแรกก็ลงวันแรกเลย ผมต้องเช็ครถให้ครับ เพราะว่า คนที่มาสมัครงานวันนี้ เขาบอกว่าเขาเช็ครถไม่เป็นครับ เดี๋ยวผมต้องเช็คให้ เดี๋ยวดูน้ำมันเครื่องก่อน เรียบร้อยครับ เช็คเรียบร้อยแล้ว น้ำเต็ม น้ำมันเครื่อง พอดีครับ เอา โอ้ โอเค เดี๋ยว อุ่นเครื่องก่อนครับ โอ้โห เศษกิ่งไม้เต็มไปหมดเลยอะ เฮ้ย อึ๊บ เออ ได้เดินขยับมาข้างหน้านิดหน่อย ผมจะเอาเศษกิ่งไม้ออกก่อน เศษใบไม้ โอ้โห ฟัน เย็นเลยครับ พอ เดี๋ยวเอาใบไม้ออกก่อน อู้ เต็มเลยว้าย ล็อกอีกเว้ย ดับเครื่องก่อนลูกพี่ โอ้ เต็มเลยครับ เดี๋ยวเอาออกก่อน ปาด ต้องเอาออกครับเพราะว่า ไม่งั้นมันจะทำให้รถร้อนได้ มันจะดูดไปหน้าหม้อน้ำ ดูดอย่างดีเลยนั่นนี่ ตัวนี้ สามารถทำให้รถร้อนได้นะครับ นั่นบ่ เอ๊ะปกติมันมีแผงนี่หว่าอยู่ไหนนะ มันจะมีแผงกันอยู่นะ โอเค โอ้ไม้เต็มเลย โล่งดีมากเลยตรงนี้
รถเบรกเตือนนะครับ
ฮะ
เบรกเตือน
เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนครับ โอ้ เสียบมาจากไหนวะ เอ้ย เฮ้ย อ้าว โอ้ เอาไม่วางเมื่อกี้อะ อ๋อเฮ้ยตกใจหมดเลย เดี๋ยวให้ดูว่าใครครับ โอ้ ปรมาจารย์นี่เอง
อันฮิตาชิต้องมีหมวกฮิตาชิ
ไหนดูดิ
หมวกฮิตาชิ
โอ้ ดีดีดีฮิตาชินี่ แจ๋ว ไปแล้วพ่อใหญ่ สวัสดีครับ เป็นไงโล่งดีป่ะ <laughs> สะอาดตาเลยเนาะ จานชายครับเป็นมือปืนรับจ้างครับวันนี้ครับ
มาแบบแก
ไม่ต้อง เติมน้ำมันก่อน
ไม่ตายอ่ะกูชื่อ
<laughs> โอ้ เจ็บขาก็เจ็บขา ทรมานเหลือเกิน เดินไปนู่นเลยนะอาจารย์ สุดนู่นแหละ
สุดสุดเป็นเม็ดสุดเลยเนาะเลยเนาะ
เดินไปเรื่อยเพราะชูมันตีไปแล้ว
เมียนได้แต่เนาะ
ไม่มีหรอก ดูครับ ลำบากแท้คนปวดขาเนี่ย
มา
ไปเลยเดินไปเลย
ตัวหน้าแบบโยรถแข่ง
เอาพี่ก็เดินไปข้างหน้าก่อนวะแล้วก็บิดตัว ไปนู่น ขออภัยในความไม่สะดวกใช้รถใช้ถนนครับ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว มาเลยมาเลย ไป ยาวไปยาวไป นี่ครับไบเทคมันจะหมดเร็วก็เพราะช่วงบิดตัวนี่แหละดูอะ ไป เดี๋ยวเราจะตามไปดูฝีมืออาจารย์ชายกันหน่อยครับ การขับฮิตาชิ ครั้งแรกของแกเลยที่ขับเจ้าส้มลายครับ ตามไปดูฝีมือ ระดับปรมาจารย์ ปรมาจารย์ครับปรมาจารย์ อู้เสียง เอาไปเลี้ยงสายไง ฮะ อู้ไก่อยู่ด้วยล่ะ ป้านยางไปหอดเคลื่อนแล้วนะ อู้ ประมาณ2 กิโลนู่นแล้ว ขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปรับ เอาไปเล่นกอไผ่เขาซะแล้ว นี่ จานชูกลับบ้านครับไปฉีดวัคซีนครับ ฉีดวัคซีนที่21ต่อรอดูอาการอีก ถ้าเป็นไข้หรือไม่สบายก็คงให้จานชายครับรอก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ